สวัสดีค่ะ มาพบกับครูปริชาติทองสะอาดในวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 กันอีกครั้งนะคะสำหรับในวันนี้มาเจอกันในเรื่องของ Present Simple Tense Present Simple Tense จะมีรูปร่างรูปแบบของประโยคหลากหลายนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเรียนกันในส่วนของ affirmative and negative ก็คือประโยคบอกเล่าและประโยคปฏิเสธค่ะ สำหรับเนื้อหาในส่วนนี้นะคะ จะอยู่ในหนังสือ English Exercise หน้า 135 ถึง 138 ค่ะ นักเรียนสามารถเปิดดูในหนังสือไปพร้อมกับคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ เรามาดูหลักการของ Present Simple Tense กันนะคะ หลักการในข้อที่ 1 ก็คือ ใช้กับเหตุการณ์ที่เป็นจริงในปัจจุบัน ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนั่นเองนะคะ หรือ 2. ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นประจำ อาจมีกำหนดเวลาที่แน่นอน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นประจำอาจจะหมายถึงกิจวัตรประจำวันของนักเรียนก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น การตื่นนอน การรับประทานอาหารเช้า การเรียนหนังสือ การดูทีวี อย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้เรียกว่ากิจวัตรประจำวัน ซึ่งเกิดขึ้นเป็นประจำในทุกๆวัน และบางกิจกรรมก็จะมีเวลากำหนดแน่นอน บางคนตื่น 6 โมงเช้าทุกวัน อย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือ 3. ใช้ในการบรรยายลักษณะของบุคคล หรือพูดถึงความสามารถของบุคคล ซึ่งบุคคลผู้นั้นต้องเป็นบุคคลที่ยังมีชีวิตอยู่ด้วยนะคะ ข้อที่ 4 ใช้ในประโยคคำสั่งค่ะ เราจะใช้ในรูปแบบของ Present Simple Tense ทั้งหมดนะคะ เรามาเริ่มกันที่ประโยคบอกเล่านะคะ โดยเริ่มต้นจากโครงสร้างประโยคค่ะ ในโครงสร้างประโยคบอกเล่า คุณครูจะแบ่งประธานของประโยคออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือสรรพนาม หรือคำนามที่อยู่ในรูปพหูพจน์นะคะ จะใช้คู่กับกริยารูปพหูพจน์ ส่วนประธานในกลุ่มที่ 2 ก็คือสรรพนาม หรือคำนามในรูปเอกพจน์ ใช้คู่กับกริยารูปเอกพจน์ค่ะ หลังจากนั้นจะตามด้วยกรรม ตามด้วยส่วนขยาย และเครื่องหมาย full stop สำหรับประโยคบอกเล่านะคะ ตอนนี้เรามาดูคำว่ากริยารูปพหูพจน์ และกริยารูปเอกพจน์กันค่ะ คำว่ากริยารูปพหูพจน์ก็คือกริยาฐาน หรือกริยาช่องที่ 1 นักเรียนอาจจะคุ้นเคยกับคำว่า verb ช่องที่ 1 นะคะ ซึ่งก็คือกริยารูปพหูพจน์นั่นเองค่ะ ส่วนกริยารูปเอกพจน์ ก็คือคำกริยาที่เติม s เติม es หรือลงท้ายด้วย ies ค่ะ ในส่วนนี้ก็จะมีหลักการเปลี่ยนคำกริยาให้อยู่ในรูปของเอกพจน์ด้วยนะคะ เรามาดูการเปลี่ยนคำกริยาให้เป็นรูปเอกพจน์กันนะคะ ซึ่งเราสามารถทำได้โดยการเติม s เติม es หรือทำให้ลงท้ายด้วย ies ซึ่งมีกฎการเติมดังนี้นะคะ ข้อที่ 1 ถ้าเป็นคำกริยาทั่วไป สามารถเติม s ได้เลย เช่น runs eats drinks swims ทั้ง 4 คำนี้นะคะ ให้นักเรียนดูคำที่อยู่ทางซ้ายมือก่อน ซึ่งคำที่อยู่ทางซ้ายมือเป็นกริยาฐาน หรือกริยาช่องที่ 1 ถ้านักเรียนต้องการทำให้เป็นกริยารูปเอกพจน์ นักเรียนสามารถเติม s ต่อที่ท้ายคำของคำกริยานั้นๆได้เลยนะคะ ข้อ 2 คำกริยาที่ลงท้ายด้วย ch sh s x z จะเติม es เช่น catch เมื่อเติม es ต่อท้าย เราจะอ่านออกเสียงว่า catches watch อ่านออกเสียงว่า watches pass อ่านออกเสียงว่า passes fix อ่านออกเสียงว่า fixes ข้อ 3 คำกริยาที่ลงท้ายด้วย o จะเติม es เช่น go เมื่อเติม es ต่อท้าย จะอ่านออกเสียงว่า goes do เมื่อเติม es ต่อท้าย จะอ่านออกเสียงว่า does ข้อ 4 คำกริยาที่ลงท้ายด้วย y หน้า y เป็นพยัญชนะ ให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วจึงเติม es เช่น try นักเรียนดูที่คำว่า try คำที่อยู่ซ้ายมือนะคะ หน้า y คือตัว r r เป็นพยัญชนะ ดังนั้นเราจึงต้องเปลี่ยน y เป็น i และเติม es เราก็อ่านออกเสียงว่า tries คำที่สอง fly เช่นเดียวกันค่ะ หน้า y เป็นตัว l l จัดอยู่ในกลุ่มของพยัญชนะ ดังนั้นเราจึงต้องเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es จะอ่านออกเสียงว่า flies คำที่ 3 คำว่า cry หน้า y เป็นตัว r เป็นพยัญชนะ ดังนั้นเราจึงต้องเปลี่ยน y เป็น i และเติม es อ่านออกเสียงว่า cries คำที่ 4 คำว่า study หน้า y เป็นตัว d d เป็นพยัญชนะ ดังนั้นเราจึงต้องเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es อ่านออกเสียงว่า studies ข้อ 5 คำกริยาที่ลงท้ายด้วย y หน้า y เป็นสระ สามารถเติม s ได้เลยนะคะ ตัวอย่างเช่น pay คำว่า pay หน้า y เป็นตัว a a เป็นสระ ดังนั้นจึงเติม s ต่อท้ายคำได้เลยค่ะ อ่านออกเสียงว่า pays คำต่อไป buy หน้า y เป็นตัว u u เป็นสระ ดังนั้นจึงเติม s ได้เลยนะคะ อ่านออกเสียงว่า buys คำที่ 3 play หน้า y เป็นตัว a เช่นเดิมค่ะ a เป็นสระ ดังนั้นจึงเติม s ได้เลย อ่านออกเสียงว่า plays คำที่ 4 enjoy หน้า y เป็นตัว o o ก็เป็นสระค่ะ ดังนั้นจึงเติม s ต่อท้ายคำได้เลย อ่านออกเสียงว่า enjoys ข้อ 6 คำกริยาบางคำเปลี่ยนรูป เช่น กริยาคู่แรกนะคะ คำว่า have และ has นักเรียนดูคำซ้ายมือคำว่า have haveก่อนนะคะ คำว่า have นี้เราจะใช้กับประธานของประโยคที่อยู่ในรูปพหูพจน์ค่ะ ส่วนคำทางขวามือ has has ตัวนี้เราจะใช้กับประธานของประโยคที่อยู่ในรูปเอกพจน์ค่ะ ต่อไป กริยา be หรือ verb to be มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 คำนะคะ โดยจะแบ่งใช้ดังนี้ค่ะ is เราจะใช้กับประธานของประโยคที่เป็นเอกพจน์ am เราจะใช้กับประธานของประโยคที่เป็น I ส่วน are เราจะใช้กับประธานของประโยคที่เป็นพหูพจน์ค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ โดยเริ่มต้นจากประธานในกลุ่มของพหูพจน์นะคะ ประโยคแรกบอกว่า Sarah and Emma play tennis. Sarah and Emma play tennis. ซาร่าและเอมม่าเป็นประธานพหูพจน์เพราะว่ามีสองคน ดังนั้นคำว่า play ซึ่งเป็นคำกริยาของประโยคนี้ จึงเป็นกริยารูปพหูพจน์ หรือกริยาฐานนั่นเองค่ะ ประโยคถัดไป You drink milk every day. You drink milk every day. You เป็นพหูพจน์ drink ก็เป็นกริยารูปพหูพจน์ค่ะ I do my homework. I do my homework. ประโยคต่อไป The children swim in the pool. The children swim in the pool. The boys watch TV. The boys watch TV. Jimmy and I buy a new car. Jimmy and I buy a new car. ต่อไปเราไปดูประธานในกลุ่มของเอกพจน์กันนะคะ ประโยคแรกบอกว่า Matt takes a shower in the bathroom. Matt takes a shower in the bathroom. นักเรียนดูที่คำว่า take นะคะ T A K E ตรงนี้เราเติม s เข้าไป เพราะว่าเราต้องทำกริยาให้อยู่ในรูปของเอกพจน์ เพื่อให้สอดคล้องกับประธานที่เป็นเอกพจน์ค่ะ ประโยคถัดไป Anne washes her hands. Anne washes her hands. He goes to school. He goes to school. That girl eats a hamburger. That girl eats a hamburger. She studies English. She studies English. My mother cooks dinner. My mother cooks dinner. เรามาดูประโยคปฏิเสธกันต่อนะคะ โดยเริ่มต้นที่โครงสร้างประโยคค่ะ ในประโยคปฏิเสธนี้เราจะมีกริยาช่วยมาช่วยทำให้เป็นปฏิเสธนะคะ ซึ่งกริยาช่วยที่ว่านั้นก็คือ do และ does ค่ะ ในโครงสร้างประโยคคุณครูก็จะแบ่งประธานออกเป็น 2 กลุ่มเช่นเดิม คือกลุ่มของพหูพจน์และกลุ่มของเอกพจน์นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าในกลุ่มของประธานที่เป็นพหูพจน์นั้น เราจะใช้กริยาช่วย do และตามด้วย not หรือรูปย่อก็คือ don't นั่นเองค่ะ ในส่วนของประธานของประโยคที่เป็นเอกพจน์ เราจะใช้ does ตามหลังด้วย not หรือรูปย่อก็คือ doesn't ค่ะ หลังจากนั้นจะตามด้วยกริยาฐาน ตามด้วยกรรม ตามด้วยส่วนขยาย และสุดท้ายใส่เครื่องหมาย full stop ที่ท้ายประโยคนะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคในกลุ่มของประธานพหูพจน์กันก่อนนะคะ ประโยคแรกบอกว่า We don't run to school. We don't run to school. We เป็นกลุ่มของพหูพจน์ เราใช้กริยาช่วย do ตามด้วย not หรือรูปย่อก็คือ don't หลังจากนั้นก็ตามด้วยกริยาฐานนะคะ ประโยคถัดไป They don't read their books. They don't read their books. You don't sleep on the sofa. You don't sleep on the sofa. Those men don't clean their room. Those men don't clean their room. Joe and Ken don't draw pictures. Joe and Ken don't draw pictures. I don't visit my grandparents. I don't visit my grandparents. ต่อไปเป็นตัวอย่างประโยคที่มีประธานของประโยคเป็นเอกพจน์นะคะ ซึ่งในส่วนนี้เราจะใช้กริยาช่วย does และตามด้วย not หรือรูปย่อก็คือ doesn't นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นก็จะตามด้วยกริยาฐานค่ะ ตัวอย่างประโยคแรกบอกว่า She doesn't brush her hair. She doesn't brush her hair. Max doesn't sing a song. Max doesn't sing a song. My father doesn't feed the pets. My father doesn't feed the pets. A boy doesn't play with his friends. A boy doesn't play with his friends. Peter doesn't clean his shoes. Peter doesn't clean his shoes. Sue doesn't study in class. Sue doesn't study in class. จบไปแล้วนะคะสำหรับประโยคบอกเล่าและประโยคปฏิเสธที่อยู่ในรูปของ present simple tense สำหรับต่อไปนี้คุณครูมีวิธีการเปลี่ยนประโยคค่ะ เปลี่ยนจากประโยคบอกเล่าให้เป็นประโยคปฏิเสธ มานำเสนอให้นักเรียนได้ลองฝึกวิเคราะห์ฝึกสังเกตดูนะคะ วิธีการเปลี่ยนจากประโยคบอกเล่าให้เป็นประโยคปฏิเสธ นักเรียนสามารถทำได้ง่าย ๆ ค่ะ โดยพิจารณาจากประธานของประโยค อันดับแรก ถ้าประธานของประโยคเป็นประธานในกลุ่มพหูพจน์ นักเรียนก็เลือกใช้ don't เพื่อทำให้เป็นประโยคปฏิเสธนะคะ ตัวอย่างประโยคค่ะ ตัวอย่างบอกว่า Sarah and Emma play tennis. Sarah and Emma play tennis. ซาร่าและเอมมาเป็นประธานของประโยคนี้ค่ะ เป็นประธานพหูพจน์ด้วย เมื่อนักเรียนทราบประธานของประโยคแล้ว นักเรียนเขียนประธานรอไว้ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราจะทำให้เป็นประโยคปฏิเสธ ในเมื่อประธานเป็นพหูพจน์ เราก็เลือกใช้ don't เพื่อทำให้เป็นประโยคปฏิเสธนะคะ นักเรียนดูต่อค่ะ ในประโยคบอกเล่าเราเหลือคำว่า play tennis ซึ่งคำว่า play เป็นกริยาฐานอยู่แล้ว นักเรียนก็สามารถเขียนต่อจาก don't ได้เลย ก็คือ play tennis แบบนี้ ดังนั้นเมื่อเราเปลี่ยนจากประโยคบอกเล่าที่บอกว่า Sarah and Emma play tennis เราเปลี่ยนให้เป็นประโยคปฏิเสธ เราก็จะได้ว่า Sarah and Emma don't play tennis. ต่อไปค่ะ ถ้าประธานของประโยคเป็นประธานที่อยู่ในกลุ่มของเอกพจน์ เมื่อเราต้องการเปลี่ยนให้เป็นประโยคปฏิเสธ เราจะใช้กริยาช่วย doesn't มาช่วยในประโยคนะคะ และกริยาที่อยู่ในรูปเอกพจน์ ในประโยคบอกเล่าอันเดิมนั้น เราจะต้องเปลี่ยนกลับมาเป็นรูปของกริยาฐานค่ะ เราไปดูตัวอย่างกันนะคะ ประโยคบอกว่า she studies English. She studies English. เรามี she เป็นประธานของประโยค เมื่อเราทราบประธานของประโยคแล้ว เราเขียนประธานรอไว้ก่อนได้เลยนะคะ ประธานเป็นเอกพจน์ เราจะใช้กริยาช่วย doesn't เพื่อทำให้เป็นประโยคปฏิเสธ ดังนั้นเราเขียน doesn't ต่อท้ายประธานได้เลยค่ะ นักเรียนดูในประโยคบอกเล่านะคะ เราเหลือคำว่า studies English แต่ว่าเนื่องจากว่าเราใช้กริยาช่วย doesn't ไปแล้วในประโยคปฏิเสธ กริยาที่จะใช้ในประโยคปฏิเสธต่อไป เราต้องใช้กริยาฐานคำว่า studies ในประโยคบอกเล่า เราเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es ใช่ไหมคะ เมื่อมาอยู่ในประโยคปฏิเสธ เราต้องเปลี่ยนกลับ เปลี่ยนกลับอย่างไร ก็คือตัด es ออก เปลี่ยน i กลับไปเป็น y ก็จะได้คำว่า study ที่สะกดว่า S T U D Y เห็นไหมคะ นักเรียนดูประโยคบอกเล่าและประโยคปฏิเสธ คำว่า study สะกดไม่เหมือนกันนะคะ เนื่องด้วยเหตุผลที่เราใช้กริยาช่วยในประโยคปฏิเสธ เราต้องเปลี่ยนกลับมาเป็นกริยาฐานนะคะคำว่า study นักเรียนก็จะต้องจดจำและนำไปใช้ให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของการบ้านกันค่ะ การบ้านของนักเรียนในวันนี้มี2แบบฝึกหัดด้วยกันนะคะ แบบฝึกหัดแรกก็คือแบบฝึกหัดที่ 9 อยู่ในหนังสือ English Exercise หน้า 142 และ 143 ค่ะ ส่วนการบ้านอีกหนึ่งแบบฝึกหัดก็คือแบบฝึกหัดที่ 11 ก็อยู่ในหนังสือเรียน English Exercise เหมือนกันค่ะ อยู่ในหน้า 144 และ 145 ดูเหมือนจะเยอะใช่ไหมคะ แต่ไม่เยอะและไม่ยากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างพร้อมกันเลยนะคะ เรามาดูการบ้านในแบบฝึกหัดแรกก็คือแบบฝึกหัดที่ 9 นะคะ อยู่ในหน้า 142 ค่ะ คำสั่งบอกว่าจงเปลี่ยนรูปคำกริยาในวงเล็บให้สอดคล้องกับประธานที่ให้มา นั่นก็คือเราจะมีทั้งประธานเอกพจน์และพหูพจน์ ซึ่งกริยาในวงเล็บก็จะต้องใช้ให้เหมาะสมกับประธาน เรามาดูข้อที่ 1 กันนะคะ ข้อที่ 1 ประธานของประโยคคือ she she เป็นประธานเอกพจน์ เราก็ต้องใช้กริยาให้อยู่ในรูปเอกพจน์ด้วย ซึ่งก็คืออาจจะเติม s เติม es หรืออะไรก็แล้วแต่ตามหลักการที่เราได้เรียนไป เราไปดูคำในวงเล็บกันค่ะ คำกริยาในวงเล็บก็คือคำว่า wake W A K E ใช้คู่กัน wake up แปลว่าตื่นนอนนะคะ ดังนั้นคำว่า wake W A K E เราจะต้องเปลี่ยนให้อยู่ในรูปเอกพจน์ เราสามารถทำได้โดยการเติม s นะคะ ดังนั้นคำตอบข้อที่ 1 คือคำว่า wakes เติม s เข้าไปค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 ประธานของประโยคคือ he he ก็เป็นประธานในกลุ่มของเอกพจน์เช่นเดียวกัน ดังนั้นกริยาก็ต้องอยู่ในรูปของเอกพจน์ด้วย เราไปดูคำกริยาในวงเล็บค่ะ คำกริยาในวงเล็บคือคำว่า go go ลงท้ายด้วย o จะต้องเติม es ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นคำตอบข้อที่ 2 จึงได้ว่า goes แบบนี้ค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 ประธานของประโยคเป็น I I เป็นประธานในกลุ่มของพหูพจน์ ดังนั้นเราก็ใช้กริยาในรูปพหูพจน์ หรือก็คือกริยาฐาน กริยาแท้ verb ช่องที่ 1 อะไรก็แล้วแต่ที่นักเรียนถนัดในการเรียกนะคะ ก็คือเป็นกริยาตัวเดิมที่ไม่ต้องเติม s ไม่ต้องเติม es ใดๆทั้งสิ้น เราไปดูคำกริยาในวงเล็บกันค่ะ ให้คำว่า eat มา ดังนั้นเราก็นำคำว่า eat ไปเขียนเติมในช่องว่างได้เลยนะคะ คำตอบข้อที่ 3 จึงได้ว่า eat แบบนี้ค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 you เป็นประธานของประโยค ซึ่งเป็นประธานพหูพจน์ ดังนั้นเราก็ใช้กริยารูปพหูพจน์ คำกริยาที่ให้มาในวงเล็บคือคำว่า take ดังนั้นนักเรียนก็เขียนคำว่า take ลงไปในช่องว่างได้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 Sam เป็นชื่อคน เป็นประธานของประโยค และชื่อคนคนเดียวแบบนี้ก็เป็นประธานเอกพจน์ เราต้องใช้กริยารูปเอกพจน์นะคะ เราไปดูคำกริยาในวงเล็บที่ให้มาค่ะ ให้คำว่า study โอ้โห ง่ายเลยค่ะ เพราะว่าในตัวอย่างนักเรียนเจอบ่อยมากเลย คำว่า study ลงท้ายด้วย y หน้า y เป็นพยัญชนะ เราต้องเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es เพราะประธานเป็นเอกพจน์ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นคำตอบข้อที่ 5 จึงได้คำว่า studies แบบนี้ค่ะ สำหรับในแบบฝึกหัดที่ 9 นะคะ ข้อ 6 ถึงข้อ 10 นักเรียนต้องทำต่อเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดที่ 11 กันต่อเลยค่ะ ต่อไปแบบฝึกหัดที่ 11 ค่ะ อยู่ในหน้า 144 คำสั่งบอกว่าจงเปลี่ยนประโยคบอกเล่าต่อไปนี้ให้เป็นประโยคปฏิเสธ เรามาดูข้อที่ 1 กันนะคะ ข้อที่ 1 ประโยคบอกเล่าบอกว่า I go to school on Monday. I go to school on Monday. ประธานของประโยคคือ I เราสามารถเขียน I รอไว้ก่อนได้ และเนื่องจากว่า I เป็นประธานในกลุ่มของพหูพจน์ ดังนั้นถ้าเราจะทำให้เป็นประโยคปฏิเสธ เราก็ใช้ don't นะคะ หลังจากนั้นเราก็เขียน go to school on Monday ต่อท้ายได้เลยค่ะ ดังนั้นในข้อ 1 ประโยคปฏิเสธเราก็จะได้ว่า I don't go to school on Monday.
ต่อไปข้อที่ 2 ประโยคบอกเล่าบอกว่า He does his homework at 7 p.m. He does his homework at 7 p.m. ประธานของประโยคคือ he นักเรียนสามารถเขียนรอไว้ก่อนได้นะคะ และเนื่องจาก he เป็นประธานเอกพจน์ เราจึงใช้ doesn't เพื่อทำให้เป็นประโยคปฏิเสธค่ะ นักเรียนดูในประโยคบอกเล่า ในประโยคบอกเล่าเป็น does นะคะที่เป็นคำกริยา เนื่องจากว่า does ตัวนี้มาจากคำว่า do แต่ลงท้ายด้วย o แล้วเติม es เข้าไป ดังนั้นเมื่อนำกลับมาใช้ในประโยคปฏิเสธ เราก็จะใช้คำว่า do นะคะ เห็นไหมคะ ดังนั้นในประโยคปฏิเสธของข้อที่ 2 เราก็จะได้ว่า He doesn't do his homework at 7 p.m. และในแบบฝึกหัดที่ 11 นี้มีทั้งหมด 5 ข้อ ดังนั้นข้อที่ 3 ข้อที่ 4 และข้อที่ 5 นักเรียนจึงต้องทำด้วยตัวเองนะคะ เรามาสรุปกันอีกครั้งนะคะว่าเมื่อนักเรียนเรียนจบวันนี้แล้ว นักเรียนจะต้องทำอะไรบ้าง อันดับแรกนักเรียนจะต้องอ่านทบทวนก่อนนะคะ เรื่องอะไร เรื่องของ present simple tense ที่เราเรียนไปในรูปแบบของประโยคบอกเล่าและประโยคปฏิเสธค่ะ ซึ่งเรื่องนี้อยู่ในหนังสือ English Exercise หน้า 135 ถึง 138 นะคะ หรือใครที่สะดวกสามารถเปิดคลิปวิดีโอนี้ย้อนกลับไปดูอีกครั้งก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นทำความเข้าใจกับเนื้อหาเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนทำการบ้านต่อนะคะ ต่อจากที่เราทำพร้อมกันในคลิปวิดีโอนี้ ซึ่งการบ้านมี 2 แบบฝึกหัดด้วยกัน ก็คือแบบฝึกหัดที่ 9 หน้า 142 และ 143 นักเรียนก็จะเหลือทำเองในข้อที่ 6 ถึงข้อที่ 10 นะคะ และแบบฝึกหัดที่ 11 ในหน้า 144 ถึง 145 นักเรียนจะต้องทำเองในข้อ 3 ข้อ 4 และข้อ 5 ค่ะ เมื่อนักเรียนทำงานเสร็จเรียบร้อย ตรวจทานคำตอบเป็นอย่างดีแล้ว ให้นักเรียนส่งการบ้านในแพลตฟอร์ม รหัส 243 ภายในเวลาที่กำหนดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ